ลงทางไหนนะ
ก็กราบสวัสดีท่านพี่ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาออกไม้คลองกันอีกเลยครับช่วงนี้บ้านเราก็ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับพอช่วงนี้เราก็นัดที่ม่าน หน้าปีๆก็มารุ่งคลองกันมาหาปลาทำกินกันกลางคลองในวันนี้เราก็ลั่งสรรค์ มาหลายอย่าง ก็ค่อยติดตามนะครับ แต่ว่าเมนูหลักๆคือเราจะหาปลากัน ตอนนี้เราทำกองไม้ไว้ไล่กองแล้วแต่บ้านเราเราเรียกว่าป้านะครับล้อมป้าหรือว่าล้อมกองไม้นั่นเองเหมือนเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู วันนี้มาไล่สารเลยก็คอยติดตามนะครับผมวันนี้นุกนานกับเราแหละ
เนี่ยได้ตัวแกกี่ตัวเลยแล้ว โอ้ได้แล้วได้ตัวเลย
ฮะ
ไป
ยิงยังไง
เดี๋ยว
ยิงเลย อ๋อมันยิงกับเรา
จับเลย
โอ้โหกูโดนเรายิงกับเรา
ลูกโทษนะ
เอา ได้ทุกได้ทุก เย้
โอ้ย บาดต้นตัวตัวอยู่นี่ปุ้ยไล่ตัวนี่ดำจริงเลยนี่
เลยปลาไปหยิกที่ไม่ขึ้นที่
โอ้ไล่ตัวมัดอยู่นี่
ปลาไม่ขึ้นมาที่
เรืออะไรจัดไป อะไรมา
ไม่เหรอ ขอโทษดูตาบนนี่
เอา
อยากแย่ชนิดเดียวนะ
อ๋อก็เล็กวัวเลยเหรอ
ตัวนี้นะถึงขึ้นได้อยู่
ปาด
โอ้นุคุณน้องยิงปลาจอยมาเลย
ไม่เอา ไม่หมายว่ามัน
มากระตรงมากระตรงมากระตรง
หลากระจงใจ
มึงจะหลุดได้เหรอไม่หมายว่า
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย มายิงเลย คุณน้องยิงไงเรา โอ้
เดี๋ยวเล็ก
โอ้นู่นตั้งนู่นเจ้า โอ้ โอ้ยอปากด ปากดปากดอันนี้ท่านปีเราจับเอาเลยจัดเจน ไหน
คนละตัว
ไหน โอ้ยคุณน้องเรายิงปากก็ได้เรา เอาไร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 
เดี๋ยวหาเกียร์นะ
ไม่ต้องฮักเลยใส่เลย เดี๋ยวเราจะทำการย่างเนี่ย
คนละตัวนี่เหี้ย
คนละตัวยังเลยยังเลย แน่นแน่นลาววันนี้
จุดน้อยเหรอ
น้ำก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยที่เห็น
เดี๋ยวออกก่อนดีกว่าเอาขึ้นไหมนะเดี๋ยว มาหยอกหยอกมาหน่อยร่องโดนเลยหยอกร่องวัวไต่หยอกวัวไต่ เอาใจมันนี่นะ
ดูมันนักยังเทียบลิงก์เลย
มายังกว่าโทษใจตัว
มา เรื่องดัง
เดี๋ยวยังตาบนลืมเม็ดลืมเม็ด มันได้แค่ตัวขึ้นบ้านก่อนตาใต้บ้าน
นี่
เล่เล่เล่ว่าอ่านดูโก้อะไรไม่ดักตัวที่หน้าหลังนี่เก็บขึ้นไม่ได้นี่เราเก็บได้
ครับวันนี้เราขึ้นไม่ได้มาอะไรก่อน
เก็บเลย
เก็บเลย เอ้ยชาไปขึ้นเอ้ยชาโดนรับเลยอยู่เนี่ย ตาปากกองตุ๊ด
มาให้หนูกุ้งกินแล้ว
มากุ้งก็กินตัวเดียวไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้กันเสียไปไม่ได้นะ
โอ้ยคนนี้นุ่งด่าไปผม
น้ำเนี่ยนั่นไง
เด็กคนนี้มันเพิ่มไหม
น้ำเนี่ย
ไม่เม็ดเหรอ
ไม่
ไอ้น้ำใจก็ตาก็ดับปรากฏตัวนี่
ไม่เลยเก่ง
เห็นจุดนี้เดี๋ยวเห็น
จุดนี้เดี๋ยว
ไอ้จุดนี้ ตี เรียกว่าอะไร ผมว่านี่วัดตั้งเลย
ตาไว้เมื่อว่าอีตามไว้ต้องมันมาดี
เดี๋ยวตีกันแต่เดี๋ยวมันจะลาดตรงนั้นเลยว่าต้นไม้เขาจะขึ้นไปเลยป่าตรงนั้นแห่งชาติโอ้แล้วเป็นคนเท่านั้น กันเนี้ยตรงนี้ผม
ดับยม นี่กับเมนู กลางกลองเราวันนี้มีปลาย่างมีนาง แล้วก็น้ำจุบโจรนี่คือ นี่แกงกบ แกงกลอมกบ ถึงก็มีอันนี้ปักนอกบอกยอดจิกยอดจิกกลางกลอง ถึงอันนี้เราออกมาจากบ้านนี่ลูกเกลือยาว นี่เท่านี้ก็บันเทิงเลยครับผมสุดยอดลาวเมนูนี้กลางกลอง
ไอ้คุณไอ้คุณหลังดิ
มา มาครับผมท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน นี่ครับที่มาหลายคนเลยวันนี้มาหลายตัน นุกๆกันช่วงฤดูแล้งบ้านเรานะช่วงนี้ฤดูแล้งคือลงหาปลาเล่นน้ำกันเมื่อทุกวันแหละ บ้านเราแหลงว่าความอุดมสมบูรณ์ครับ พอใช้ได้เลยนะครับ พอทีนี้เราจะค่อนข้างที่จะหาปลากันแบบเนี้ย ไม่ค่อยใช้ไฟไม่ใช้ยา เราหาแบบพื้นบ้านแบบเนี้ย ดำยิงล้อมอวน คือเราหาแบบนี้มานานแล้วครับ เด็กสมัยผมไม่ได้ทำคลิปเลย เด็กสมัยรุ่นพ่อครับ หาแบบนี้มานานมาก คือไม่อด ครับผม ข้าว คือมั่งรสชาติ เค็มพอดีไหม ได้นะ อะไรน้ำจุกๆนะครับ
มาเจ้า
จอนมาจอน
เอ้ย พุงมั้งอันนี้
เอาเลย มา
ร่องย่ามเลยเดี๋ยว
โอ้ ป้านเลยกุ๊กเราเนี่ย รสชาติป้านเลย
ไหนหนูอยู่ไหนเดี๋ยว น้องแม็ก
อะไรล่ะ
น้ำปลา
หนูเยอะกว่าหนูเลย
หาแมวมาดิ
กล้อง
เอามาเลย
ไอ้นี่กะเอาสิ
ว่าปรับน้ำเนี่ย ว่าปรับน้ำว่ามันดี
เอาลงได้ เอาไปให้ปีลี่ลงมา เดี๋ยวปลามาเยอะ
หนูได้ปลากดไปแล้ว
จุดถึงกลางกินทีนะ
ไม่หมักเลยของเราอะ
อะไรวะ เดี๋ยวไว้ตั้งดีเลย มันพี่มั้ง
จับตายอยู่ละ
แต่เค็มอะ
แรงวันไม่ก้าวเกเลย
มันบินก็หล่อนก่อนเลย
น้ำ เอามาอุ้งนี่ น้ำ
เทน้ำดอกกันตึ้งเนื้อเนี่ย มัน
มันนี่ตายอยู่
เทน้ำออกเนื้อ
โอ้ ข้าวปลายิบ
เอาแต่ผมไม่เอาแล้ว เรากินได้
ใช่อะ
ผมกินตายยากอะลุย
โอ้ ฝีมือเลยทันทีแล้ว หุงข้าว เมียใจอยู่
เออ เอาแต่เมียหมอบ่เมียใจ
ร้อยอง บุตรเจ้าว่ายิ่งปลาเนาะ กินน้ำกินกบ
เบื่อนะอุ้งนะ เบื่อนะ นั่นยิ่งอัดตัวก็ร้อน
ร้อยเหรอลุงเหรอ